อย่าล้มเลิกความตั้งใจเพียงเพราะมีใครมาบอกว่าคุณทำไม่ได้ ถ้าอยากประสบความสำเร็จในชีวิต ความตั้งใจและการมีเป้าหมายในชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เมื่อคุณมีความตั้งใจและมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะมีแรงบันดาลใจและพลังในการต่อสู้ เพื่อทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง แต่บางครั้งเราอาจพบเจอกับคำพูดและคำแนะนำจากคนอื่นที่บอกว่าเราไม่สามารถทำได้ จนอาจทำให้เราเสียใจและลดความมุ่งมั่นของเราลง ดังนั้นเราจำเป็นต้องระมัดระวังและไม่ควรล้มเลิกความตั้งใจ เพียงเพราะมีใครมาบอกว่าเราทำไม่ได้ การมีความตั้งใจและความมุ่งมั่นสำคัญมากในการประสบความสำเร็จในชีวิต ความตั้งใจจะช่วยให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน และมุ่งมั่นที่จะทำให้เป้าหมายนั้นเกิดขึ้น แต่เมื่อเราพบเจอกับคำพูดและคำแนะนำที่เป็นลบจากคนอื่น อาจทำให้เราสับสนจนอยากที่จะล้มเลิกความตั้งใจ และไม่เชื่อมั่นว่าเราสามารถทำได้ แต่อย่างไรก็ตามความคิดเชิงลบจากผู้อื่น ไม่ควรทำให้เราท้อแท้และยอมแพ้ มันก็เป็นเพียงความคิดของเขาเพียงคนเดียว ไม่ใช่ความจริง เราควรเชื่อมั่นในความสามารถของเราเอง และจะไม่มีใครที่รู้จักเราดีไปกว่าตัวเราเอง ดังนั้นเราควรระมัดระวังและไม่ควรล้มเลิกความตั้งใจของเรา เพียงเพราะมีใครมาบอกว่าเราทำไม่ได้ ความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเราสามารถเอาชนะความคิดเชิงลบของคนอื่นได้ บางครั้งคำแนะนำที่เป็นลบก็อาจมาจากคนที่เรารักและเชื่อมั่น แต่เราควรรับรู้ว่าความคิดเชิงลบของคนอื่นไม่ใช่ความจริง แท้จริงเราสามารถเปลี่ยนความคิดเชิงลบนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรา และเติมพลังในการทำให้ความฝันของเราเป็นจริงได้ หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ผมจะทำคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆ มาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ และผมยังมีคลิปวิดีโอแบ่งปันวิธีการหาเงินออนไลน์ สร้างรายได้อย่างอิสระให้ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรี หากสนใจสามารถแอดไลน์ @nd246 เข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีเลยครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ